ตู้โล่งมากเลยครับเนี่ย นี่สีสดนะครับ
ที่นี่สถานีท่าเรือที่นี่สถานีท่าเรือขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่2เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่212จากสะพานหินปลายทางกรุงเทพค่ะ ก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนถูกต้องค่ะ
นี่ครับผมสะพานหินกรุงเทพครับ
ตามกำหนดเวลาขบวนรถที่นี้จะออกจากสถานีท่าเรือเวลา 9:53 น.ค่ะ
ระหว่างเรานั่งรอแล้วก็เดินชมรอบๆได้นะครับเนี่ย นี่ครับผม ปกติขบวนนี้จะไม่ใช้รถดีเซลรางทำขบวนนะครับ ปกติจะใช้เป็นแบบหัวรถจักรลากทั่วไปนะครับแต่ตอนนี้คือสถานการณ์โควิด SRT ผมว่านะครับอยากให้แบบ รถสายสะพานหินนะครับพ่วงรถตู้ ATR มาด้วยเหมือนขบวนรถ106นะครับ ความจริงก็อยากจะขึ้นเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ สถานการณ์โควิดตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวครับผมจะวิ่งมาจากทางสายนู้นนะครับ เราก็ต้องเดินไปหน่อยนะครับ ขบวนรถนี้มาไวกว่ากำหนดเวลาเดิมนะครับ เนี่ยครับผมเครื่องเราจะปั่นอยู่นะครับเนี่ย ผมว่าผมก็ชอบรถดีเซลรางเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันดูเร็วกว่านะครับ สัญญาณรถออกแล้วครับ
ขบวนรถได้เลื่อนจากสถานีท่าเรือไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีหนองวิวัฒน์สถานีชุมทางบ้านภาชีอยุธยาเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ไปครับผม ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพครับ นี่เดี๋ยวผมนวรัตน์ ประดิษฐ์ผลขอลาไปก่อนครับ กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับ นี่ผมจะมาชมขบวนรถบำรุงทางหนักครับ นี่ครับผม จอดในทางหลีกของสถานีรถไฟท่าเรือครับ อันนี้น่าจะเป็นรถไฟของแขวงธนบุรีนะครับเนี่ย ส่วนตอนนี้สถานีท่าเรือคนเงียบมากเลยนะครับ เราจะมาชมเดินรอบๆกันนะครับ ให้ถ่ายแค่เห็นแค่นี้พอนะครับ เพราะเดี๋ยวอาจมีการรบกวนเจ้าหน้าที่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับ